สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสินค้าอยู่ 4 เล่มนะคะ ก็เลยเอามาลงให้ลูกค้าดูนะคะ เผื่อลูกค้าสนใจนะคะ แต่ละเล่มก็ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะมีใบมีดสีขาวให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะมีมีดลายอยู่ 1 เล่มนะคะ วันนี้ เล่มที่ 1 ตัวนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ 12.3 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ใบมีดทำจากเหล็กแหนบนะคะ เหล็กชนิดไหนนะคะ ก็ SPU 9 นะคะ ที่ลูกค้าถามกันเข้ามานะคะ บอกให้แม่ค้าบอกรายละเอียดของมีดแต่ละเล่มนะคะ ตัวนี้ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ที่ทางร้านเราทำเป็นหลักๆเลยนะคะ นอกเหนือจากจะเป็นงานสั่งนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามา ส่วนมากก็จะมีไม้ประดู่ ไม้พยุง หรือไม้มะเกลือนะคะ ที่ทางร้านเราทำอยู่ 3 ชนิดนะคะ ที่ มีลูกค้าที่สั่งกันเข้ามานะคะ สนใจก็ทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสั่งแม่ สั่งงานกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ชอบเล่มไหนแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ นี่ทางร้านเรานะคะ ก็จะทดสอบให้ลูกค้าทุกเล่มอยู่แล้วนะคะ ก่อนปล่อยออกไปนะคะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้เป็นใบมีดสีขาว ความยาวของมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ โทษทีค่ะ อยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 8 มิล ด้ามจะอยู่ที่ 6.5 ยาวรวมของมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 17.8 นะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ เพราะว่าทางร้านติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ มาดูเล่มที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 12.3 นะคะ ใบกว้างของมีดจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 8 มิล ด้ามจะอยู่ที่ 6.2 ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ เป็นอีโต้บ้องนะคะ ตัวนี้เป็นงานผิวไฟนะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 11.5 ใบกว้างจะอยู่ที่ 2.5 สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามจะอยู่ที่ 4.5 ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ อยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ อีโต้บ้อง ส่วนด้ามมีดนะคะ ลูกค้าก็หาด้ามใส่ได้เลยนะคะ หรือเป็นด้ามไม้ไผ่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ถางหญ้าหรือว่า ตัดต้นไม้ได้นะคะ ตัวนี้ปล่อยออกวันนี้นะคะ อยู่ที่ 500 จัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนนะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ หรือโทรสายตรงหาแม่ค้านะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 4 เล่มหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ แต่ละวันก็หมดวันต่อวันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ